จ้ะเพื่อนๆเหมือนเดิมจ้ะปั่นจักรยานมื้อนี้อากาศ ฟุ้งห่อนแห้งจ้ะเพื่อนๆ29 องศา นั่งอยู่บ้านล่ะมันห่อนจ้ะเพื่อนๆเลยออกมาปั่นจักรยาน เพื่อเจอเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดหลังจาก ฤดูร้อนช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปูเนาะจ้ะเห็ดดอกสีเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ น้ำอาจจะมาเร็วนะคะบางพื้นที่ก็มีให้เก็บแล้วจ้ะแต่ว่าอยู่นี่นี่จ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆสวัสดีอีกรอบนะจ๊ะเนาะ ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆส่องเบิ่งเห็ดแล้วก็มาตรงเดิมตรงนี้จะเป็นสาน้ำนะจ๊ะแล้วก็จะมีครอบครัวของหงส์หันษานะคะที่น้ำเคย ถ่ายลงหลายครั้งอยู่จ้ะบ่อยๆนะคะเอาอาหารมาให้เพื่อนจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้มาวันอาทิตย์นะคะ คลิปอาจจะบ่ตรงกับมื้อด้วยจ้ะถ้ามาถึงมื้อวันหยุดน่ะคนจะย่างหลายจ้ะน้ำ ให้เข้าเจ้าย่างไปก่อนน้ำจังสี เอาขนมปังให้หงส์หันษานำกัน แวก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 พูนจ้ะเพื่อนๆมาแถวนี้เพื่อนข้ามจากมองนั่นนะจ้ะเพื่อนๆมาอยู่สานี่จ้ะ สาอยู่นี่มันจะมีอยู่3หน่วยนะจ๊ะน้ำเห็นเต่าน้ำด้วยจ้ะเพื่อนๆแต่เพื่อนตัวน้อยหน่อยน้ำสิล่องซูนเบิงด้วยจ้ะกระซ้ำหงมากนะคะ โมโหว่ากล่องจะซูนในซ้ำใด นั่นจ้ะต้นนี้หน่อยดำๆนะคะ เป็ดมาแล้วจ้ะ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆเป็ดน่าฮักดีจ้ะ ตะเปาะตะแปะนั่นค้อมเนื้อสัตว์นะนะนะได้ได้ มาแล้วจ้ะ คนหลายจ้ะเพื่อนๆเพื่อนเป็นแบบ ตื่นๆนะคะ บางท่านเพื่อนมาเพิ่นก็มีหมามีหยังสิจ้ะ มาแล้ว จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกันจ้ะว่าจะมีจักโต แปลกนะคะแต่ก่อนเพิ่นอยู่กันเป็นครอบครัวบางอย่างใหญ่จ้ะแวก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 เฮีย มักนิซูสเนียซา Die Pet muss auch essen, wenn die er kommt, die Pet weg. Ah, lecker, lecker. ซื่อๆ มื้อนี้ มากับแฟนจ้ะเพิ่นปั่นเพิ่นอยากออกมาปั่นจักรยานเฮ็ดค่ะ ตัดหญ้าสวนแล้วแล้วมื้อวานวางมื้อวันเสาร์เนาะจ้ะเพื่อนๆวันอาทิตย์มันเป็นวันครอบครัวเขาบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่นี่เพิ่นก็เลย เห็นอากาศมันร้อนจ้ะอยู่บ้านก็เลยปั่นจักรยานออกมานำกันจ้ะ โอ้ย เฮ็ดอิหยัง ย้อนถืออันเป็ดเฮาก็น่าตัวหน่อย มาจากเพื่อนๆ แบ่งปันอาหารให้กับสัตว์ป่านำกันจ้ะ <coughs> โอ้ย ถ้าเขาห่มก็เย็นเดี๋ยวเพื่อน
Hast du noch Hunger?
ที่ไอ้น่ะคอมนิด
Ja.
เห็นอยู่สองโตจ้ะเพื่อนๆแต่น้ำบ่ทายไปดอกจ้ะเพิ่นอยู่ไกล ตอนนั้นบ่มา เป็นหยันๆกลัวๆจ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกด้วยจ้ะเพื่อนๆ อากาศดีๆนะว่าเพิ่นจะครอบครัวที่เพิ่นอยู่หลายๆโตนะคะ ประมาณ 4-5 โตเพิ่นจะกลับมาบ่เนาะจ้ะ
Noch ein bisschen?
Die eine nicht kommen.
Guten Tag. Hallo.
Guten Tag. Hast du allein Hunger? Sieht es aus als.
Genug?
Da guck.
Mhm.
ป้าก็มากินจ้ะเพื่อนๆแต่เพิ่นตัวน้อยจ้ะ เป็ดนะเพิ่นถ้าหงมาเพิ่นบ่ค่อยจะกล้าเข้ามาปานใดเด้อจ้ะเพื่อนๆเพิ่นย้าน มาเฟียเด้นี่ ตัวน่ารักน่ารักนี่ แวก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 
Hat keine Lust. Keinen Hunger. Hat auch zu viel gegessen. <laughs>
โอ้ ขึ้นสัตว์อยู่ ไก่ดำจ้ะเพื่อนๆเห็นป่ะจ้ะ มีสัตว์หลายแห้งจ้ะเพื่อนๆผสมผสานกันอยู่สัตว์มุสบิเซียน
Hey, Schokolade!
เอ้ย โอ้ นี่เราจะเป็นการอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆแบบผ่อนคลายกับธรรมชาติจ้ะ
Ist jetzt auch satt.
พ่ออัน ได้สูบโอโซนของธรรมชาติแล้วกลางคืนมากอะนอนหลับดีจ้ะเพื่อนๆค่ะออกมาปั่นจักรยานแล้วก็ออกกำลังกายจ้ะ เชิญ Guck einfach von Soda, Sonda, Soda. Wer magst du zusammen? Der gut aufhören. Hallo. Na, er kommt, Schatz. Muss ich bisschen so weiß so da egal. พูดจากเพื่อนๆมาแล้ว ขย้อนแต่น้ำซื้อถุงใหญ่มาจ้ะ Na komm her, weg, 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 weg. สีเป็ดงามๆจ้ะ เขียวยก Langsam hier. Komm, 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 komm. Schatz, hab von deiner <laughs> Schatz. Bist du, er ist dumm. พุ่นจ้ะ Komm, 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 komm. มาลูกมา มัมมัม จ้ะเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆเนาะจ้ะ Nam ตอบคำถามในนี้นะคะ ถามว่า เอาอาหารมาให้สัตว์ป่าอยู่นี่เขาบ่ห้ามบ่เนาะจ้ะ Nam ตอบในนี้เลยเด้อจ้ะว่าบางหม่องถ้าเพิ่นบ่ให้อาหารเพิ่นจะเขียนป้ายไว้จ้ะ หม่องนี้เอามาให้ได้จ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆแฮงใจนะคะ ที่เขียนมาไถ่ถามเนาะจ้ะ เพิ่นมาพร้อมกันแล้วจ้ะ
Der eine will nichts essen.
Vielleicht krank, er auch dünn auch.
Will nicht.
สงสัยอิ่ม อิ่มบ่ซั่นก็อาจจะบ่สบายจ้ะ โตที่เพิ่นมาช้ากว่าหมู่นะ เพิ่นบ่กิน แฟน Nam เพิ่นว่า คือสิบ่สบายบ่ หรืออาจจะ älter, Schatz, kann sein นะ บางครั้งเพิ่นอาจจะอายุมากแล้ว เพิ่นก็จะกินข้าวบ่แซ่บบ่หยังคือคนเนาะจ้ะเพื่อนๆ Nam คิดว่านะคะ สวยจังเลย Amazing Deutschland.
ยาวๆเลยเจ้อจ้ะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ